หากคุณได้มาพบคลิปนี้ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือบังเอิญ ขอให้รู้ไว้ว่า นี่อาจไม่ใช่แค่คลิป แต่เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่พลังของคุณกำลังเรียกร้องให้กลับมา วันนี้แม่หมอจะทำพิธีเบาๆ เพื่อเปิดทางใหม่ให้กับคุณ หากคุณรู้สึกเหนื่อยสับสน หรืออยากปล่อยอะไรบางอย่าง ขอเชิญให้คุณอยู่ตรงนี้ด้วยกัน คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นั่งนิ่ง ๆ แล้วปล่อยให้เสียงเทียน และพลังของไพ่ทำหน้าที่แทนคุณ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พิธีแห่งการกลับบ้าน พิธีที่ไม่ได้ต้องการความเชื่อใด ๆ มากไปกว่า การยอมรับว่า หัวใจของคุณสมควรที่ได้รับการกลับมาเติมเต็มอีกครั้ง เรามาเริ่มกันนะคะ วันนี้แม่หมอหยิบไพ่10 ดาบนี้ขึ้นมา หลายคนอาจจะกลัวไพ่ใบนี้ แต่สำหรับแม่หมอกำลังจะบอกว่า ไพ่ใบนี้คือการยอมรับความจริงแบบสุดหัวใจ ว่าเราอาจจะเคยเจ็บ เคยพัง เคยเหนื่อย จนแทบไม่เหลืออะไร ให้ต้องแกล้งเข้มแข็งอีกต่อไป การยอมรับว่าพัง คือการที่คุณเปิดทางให้สิ่งใหม่ได้เดินเข้ามา วันนี้คุณไม่ต้องพยายามเป็นคนเข้มแข็ง แต่แค่ยอมเป็นแค่คนคนหนึ่ง ที่พร้อมที่จะฟังหัวใจตัวเองอย่างเงียบๆ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่บทพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ขอให้แสงเทียนเล่มนี้เป็นเหมือนสะพานระหว่างพลังเก่าที่หมดฤทธิ์กับพลังใหม่ที่กำลังเดินทางมาหาเรา ขอให้เทียนนี้จุดขึ้นจากความเงียบ โดยไม่ต้องรีบร้อน ฉันเปิดทางให้กับตัวของฉันได้เป็นเพียงคนธรรมดา ที่วันนี้เหนื่อยก็เหนื่อยได้ ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องรีบ ฉันเปิดทางให้พลังเก่าไหลลง และพลังใหม่ได้เดินทางเข้ามาโดยไม่ต้องฝืน ฉันไม่ต้องควบคุมทุกอย่าง แค่ขอปล่อยให้ทุกอย่างกลับสู่พลังของจักรวาล ขอแสงเทียนวันใหม่ จงปรากฏขึ้น หลังจากเราผ่านการปล่อยพักและเปลี่ยนมุมมองแล้ว พลังของไพ่ใบนี้ The Star ปรากฏขึ้นมา คือ ดวงดาวที่ไม่ต้องสว่างจ้าแบบไฟ แต่เป็นแสงอ่อนๆที่ค่อยๆส่องในคืนที่มืดที่สุด มันคือสัญญาณจากจักรวาลว่า เรายังมีแสงแห่งความหวัง ยังมีพลังที่ค่อยๆกลับคืน ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ แค่ค่อยๆเปิดใจ ให้แสงดวงนี้ได้อยู่กับคุณ เพราะมันไม่เคยหายไป มันแค่รอให้คุณเงยหน้ามอง และมีความหวังอีกครั้ง ขอให้เทียนเล่มนี้จะพาหัวใจของคุณได้หยุดพักและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง